สวัสดีครับผม สวัสดีแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับผม
พี่เดฟวันนี้เราอยู่กับเรียกว่าช่วงของแกะกล่องลองขี่ครับพี่เดฟตรงหน้าเราตรงนี้เป็นรถแบบมันเรียกว่าแนวเป็นคลาสสิกย้อนยุคนะพี่นะ
ใช่ครับ คลาสสิกย้อนยุคครับผม
ซึ่งณปัจจุบันนี้จะเห็นว่าหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ก็ทำรถย้อนยุค
คือกลับมาได้รับความนิยมอีกแล้วนะครับปุ้ย
คลาสสิก ใช่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนี่คือ
ใช่
Benelli รุ่นอะไรพี่รุ่นนี้
Imperiale สี่ร้อย ครับ
มันออกเสียงว่า Imperiale นะ
สไตล์อิตาเลียนครับ
มันคือที่มาที่ไปเนี่ยจริงๆมันต้องย้อนไปตั้งแต่ยุคเจ็ดสิบ ห้าสิบอะไรที่ที่
คือจริงๆต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อปี
Benelli เขาทำมานานแล้ว
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ย Benelli เนี่ยได้ออกตัวนี้มาเป็นรุ่นแรกเลย
ครับ
เมื่อสักยุคอดีตที่ผ่านมาครับผม
อืม ครับผม
ก็มีการพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็กลับมา renovate แล้ววางตลาดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในพิกัดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซีครับผม
ครับจริงๆต้องบอกท่านผู้ชมว่า Benelli เนี่ยสัญชาติดั้งเดิมคือเป็นสัญชาติอิตาลีนะรถแบรนด์นี้
อิตาลีครับใช่
ก็คือมีประวัติเป็นมายาวนาน
ยาวนานมาก
โอเคสำหรับวันนี้ย้อนกลับมาให้เด็กยุคใหม่ได้สัมผัส
ครับผม
กับกลิ่นอายความเป็นย้อนยุค
ใช่
สำหรับคันนี้ครับเอาพิกัดเครื่องยนต์ก่อนเลยพี่เดฟ
อ่า เครื่องยนต์จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ซีซี ครับผมสี่
ครับ
จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศหรือหม้อลมนี่แหละครับ
อืม ครับ
เอส โอ เอช ซี คือ Single Overhead Camshaft ครับหนึ่งสูบ
อืม
สูบเดียวนะครับผม จะมีความพิเศษอีกตรงว่าระบบเป็นระบบ twin plug หรือว่าสองหัวเทียนเนี่ย
ครับ
จะมีข้อดีตรงที่ว่าช่วยจานจุดระเบิดดีขึ้น เผาไหม้ดีขึ้น
อืม
ส่วนผสมดีขึ้น ทำให้ไอเสียออกมาเป็นมลพิษต่ำ
ครับ
ให้ไอเสียสะอาดมากยิ่งขึ้นครับผม
อืมก็ตัวนี้ก็คือว่าเครื่องยนต์เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้ว
ใช่ละ
นะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวฉีด
ครับผม อ่า
แต่ว่าการระบายความร้อนเนี่ยต้องบอกว่ามันระบายความร้อนด้วยคีบใช่ไหมพี่พี่เดฟตัวนี้
ใช่เป็น ด้วยอากาศครับผม
ด้วยอากาศนะ
ใช่ครับ
ก็คือตัวลักษณะทรงของเครื่องมันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีดีไซน์ที่เป็นโครงแบบเดิมด้วยนะพี่
ความคลาสสิกอยู่ครับเสื้อสูบฝาสูบจะมีคีบครับ
ยังมีความคลาสสิก
เรือลิ้นเร่งจะมีขนาด
ครับผม
สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรครับ
อืมฮึ
ตอบสนองค่อนข้างดีครับบิดติดมือดีนะครับ
ครับ ครับผมอ่ะ
ระบบจุดระเบิดเป็นแบบ อี ซี ยู ครับของ Delphi ต่อไประบบหล่อลื่นเนี่ยเป็นแบบระบบแบบเปียกอ่างเปียกนั่นแหละที่เรารู้จักกันดีนะครับระบบส่งกำลังก็จะเป็นแบบคลัตช์มือแบบเปียกหลายแผ่นซ้อนกันเนี่ยทำงานควบคุมด้วยระบบด้วยมือนะครับ
ครับ โอเค ครับ อืม ครับผม
ระบบเกียร์ระบบเกียร์ห้า speed
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปกติครับ
ประมาณนี้นะเครื่องยนต์
อ่า
เดี๋ยวเรื่อง feeling เรื่องสมรรถนะเดี๋ยวช่วงท้ายค่อยสรุปกันโอเค
เดี๋ยวปิดท้ายปิดท้ายครับครับ
เราดูดีไซน์ก่อนพี่เดฟ
ครับผม
ดีไซน์โดยรวมมิติตัวรถเนี่ยก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นคลาสสี่ร้อย
ใช่
นะเป็นคลาสสี่ร้อยเป็นคลาสกลางๆแล้วกันตัวนี้
ครับผมเป็นคลัตช์กลาง
เป็นรถย้อนยุคคลาสกลาง
ครับ
ทีนี้ผมดูมิติตัวรถค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะพี่เดฟ
ใหญ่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 
นะ แล้วก็ความสูงของของเบาะเป็นไงบ้างพี่
ก็ถือว่า
คอพี่เดฟลองคร่อมให้ให้ท่านผู้ชมดูดีกว่า
ครับผม ได้ครับ
นะว่าอันนี้เราตั้งขาตั้งคู่
อ่า ตั้งคู่ไว้จะได้ไม่ต้องใช้ขาตั้งเนาะใช้ขาเนาะ
อ่า ทีเนี้ยความสูงถ้าขาขาลงถึงอยู่แล้วแหละถูกไหมพี่เดฟ
ถึงครับถึง
นะ
หลังอ่ะมันจะไม่ค่อยก้มมากนักทำให้เราขี่ทางไกลเนี่ยขี่ค่อนข้างสบายครับแฮนด์ก็โน้มไปข้างหน้าหรือมาข้างหลังจนเนินทำให้หลังเราตรงๆแล้วไม่เมื่อยเวลาขี่ทางไกล
ครับ อืม
และที่สำคัญคือ
อืม
เครื่องยนต์ตัวนี้ครับผมลืมบอกไปว่าติดตั้งระบบ balancer หรือว่าระบบป้องกันการสั่นสะเทือนมาให้ด้วย
ครับ อืม
ทำให้เครื่องยนต์มันไม่สั่นบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสี่ร้อยเนี่ยสั่นตับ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 สั่นจนเราแกว่งไหมไม่มีครับไม่สั่นเลยเนี่ยตัวนี้
อืม ตัวนี้คือลองลองขี่มาแล้วอาการสั่นสะท้านเนี่ย
อ่าขี่มาแล้วไม่มี
ดีขึ้นตัวนี้ไม่ไม่ไม่สั่น
ครับผม มีการปรับปรุงและไม่สั่นนะครับขออนุญาตลงแล้วกัน
นะฮะ โอเค อ่า
ต่อครับ
ครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องเอ่อความสูงของเบาะไปแล้วนะพี่เดฟตัวเบาะเองเนี่ยดีไซน์ผมดูแล้วมันมัน
ครับ นี่ มันจะมีสปริงคล้ายๆอานม้าอยู่ด้วยนี่จะช่วย support อีกระดับหนึ่งนะครับตรงนี้ใต้เบาะ
แน่ใช่ไหม คือ ทรงเนี่ยทรงของชิ้นเบาะชิ้นด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ผู้ขับขี่เนี่ยทรงมันก็ดูย้อนยุคแล้วนะแถมด้านล่างมีสปริงให้ด้วย
อ่า สปริงรองรับอีกชั้นหนึ่งด้วยครับอ่า
รองรับอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ สำหรับผู้โดยสาร
เบาะคนซ้อนเนี่ย
ก็ถือว่ามันก็ไม่ใหญ่มากเกินไปนะนั่งได้น่าจะพอดีแหละตรงนี้
ครับ พอดีแหละที่วางเท้าก็วางได้สบายพับเก็บได้แบบนี้นะครับนี่
ครับ ยังให้มาด้วยอุปกรณ์เสริม
ครับ
ชิ้นตรงนี้นะครับผมที่เป็นโครเมียมยึดอยู่ตรงนี้
ครับนี่
นอกจากว่าจะเอาไว้ดึงเอาไว้ ขยับรถแล้วตั้งขาตั้งคู่แล้ว
ตั้งกับตั้งคู่ด้วย ครับ
มันยังสามารถเอาไว้มัดสัมภาระได้ด้วย
ใช่เวลาเราเดินทางไกลนะครับต่อต่างจังหวัดออกทริปอะไรเงี้ยแล้วก็มัดได้ใช้ตรงนี้มัดแล้วก็ตรงนี้มัด
นะ ครับ อืม ใช่
ได้หมดครับ
ก็คือตรงตรงด้านข้างเนี่ยให้มาเลยแล้วก็
ด้านหลัง
ด้านหลังก็ยังมีมาให้แต่ว่า
ครับเป็นแหลกครับ
อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่จะสำหรับเดินทางเนี่ยต้องลองดูกับทางศูนย์ของ Benelli ดูว่าเขามี option เสริมไหมนะ
Benelli เขานะครับใช่ ใช่ครับครับผม
ตัวถังน้ำมันเองพี่เดฟก็ถือว่าไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ
ครับ
ตัวนี้มันกี่ลิตรพี่
กำลังอวบอ้วนพอดีครับสิบสองลิตรครับความจุของเขาและที่สำคัญคือว่ามีสำรองอีกสองลิตรภายใน
อ๋อ
นะครับด้านข้างติดตั้งการ์ด กันรอยมาให้ทั้งซ้ายและขวา
ครับ
ฝาถังก็เป็นเปิดแบบปกติครับเปิดแบบเป็นพับบรรพับปกติไม่ได้หลุดร่วงอะไรได้เลยนะครับ
อืม ครับ ก็คือตัวด้านข้างเนี่ยถ้าจับไปเนี่ยมันจะเป็นชิ้นชิ้นยางเหมือนว่า
อ่า
เวลาเข่าเราแนบกับตัวถังมันก็จะไม่ไม่ให้ลื่นด้วย
ใช่ เป็นรอยด้วย
อ่าไม่ให้เป็นรอยด้วยนะตัวนี้ก็ถังก็เรียบๆไม่ได้มีแบบว่าอะไรหรูหราด้วยความที่ตัวรถโดยรวมทั้งหมดเนี่ยสีมันออกเป็นโทนดำหมดเลยดำตัด
ครับ ครับ ดำล้วนๆเลย
ดำตัดโครเมียม
ใช่ใช่ครับ
ในบางจุดเท่านั้นเองนะครับอ่ะเราถัดกันมาดูที่ไฟหน้าดีกว่าพี่เดฟ
ใช่ อ่า
ไฟหน้าทรงกลมคลาสสิกตัวนี้ก็จะเป็นหลอดเป็นหลอดธรรมดานะหลอดไฮโดรเจนธรรมดา
ฮาโลเจน กรอบโครเมียมครับเพิ่มความหรูหรานิดนึงเนาะ
อือฮึ
ไฟเลี้ยวหน้าจะเป็นแบบโคม
ครับ
สไตล์คลาสสิกกับสไตล์ดั้งเดิมแหละ
ครับ
ฝาครอบเป็นสีส้มหลอดไฟเป็นกระพริบปกตินะครับ
อืมก็คือตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันมันค่อนข้างแยกออกมาชัดเจนเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะชอบหรือบางคนไม่ชอบตรงนี้ก็ลองไป
มองเห็นได้ชัด
modify กันดูได้
ไปตกแต่งเอานะครับ
เพราะรถเนี่ยมันเอื้อให้กับการที่จะไปตกแต่งเพิ่มเติมได้อยู่แล้ว
ตามสไตล์ของคุณอยู่แล้วนะครับ
นะฮะ ถัดขึ้นมาตัวเรือนไมล์พี่เดฟ
อ่า
เรือนไมล์ตัวนี้เขาแบ่งเป็นสองฝั่งชัดเจน
ฝั่งซ้ายจะเป็นความเร็วครับ
ครับผม
ฝั่งฝั่งขวาจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับ
อือฮึ
แล้วจะผสมด้วยระบบดิจิตอลเนี่ยมีทั้งไฟบอกเกียร์อ่าไม่ธรรมดานะถือว่าผมชอบนะ
อืม ให้ไฟบอกเกียร์มา
อ่าแล้วก็มีมิเตอร์เชื้อเพลิงระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลเป็นแถบนะครับ
ครับ ครับผม อือฮึ
จากเต็มไปหาน้อยนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีนาฬิกาบอกเวลามี
ครับ
trip meter มีทริปหนึ่งทริปสองครับนี่เราเลือกเอาได้ปรับโหมดเอาครับ
อืม ก็คือโดยรวมเนี่ยคือให้มาทั้งเข็ม และตัวเป็นดิจิตอลด้วย
ผสมผสานกันครับ
ผสมผสานกันนะฮะก็
ใช่ นะครับ
ดูง่ายชัดเจนไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับ ไม่ได้หลอกตาอะไรนะครับ
แล้วก็ไฟบอกเกียร์ให้มา อันนี้อันนี้เจ๋งนะ
<laughs> ผมว่าชอบนะผมชอบนะ
เพราะรถปกติรถคลาสเอ่อ
ไม่ค่อยมีหรอกไม่มี
คลาสเริ่มต้นคลาสกลางเนี่ยบางทีไฟบอกเกียร์ไม่มีให้
ไม่มีไม่มีไม่มีครับต้องนับเอาเองบางทีแบบหลงเกียร์บ้างอะไรบ้างงี้ก็มีเยอะครับ
ครับผม โอเค ทีนี้ในส่วนของประกับแฮนด์ดีกว่า
อ่า
พวกสวิตช์ควบคุมต่างๆที่ให้มาฝั่งซ้ายก่อนพี่เดฟ ฝั่งซ้ายผมผมเห็นแล้ว มีตัวไฟ passing นะ
ไฟขอทางครับขอทาง
ไฟขอทาง ก็มีมาให้นะครับผม
ซึ่งผมจะจำเป็นนะครับ
ไฟต่ำไฟสูงก็อันนี้ปกติไฟเลี้ยวแต่จะอยู่ฝั่งนี้ครบ
ครับ ไฟเลี้ยวแต่นะครับ ครับ
นะฮะ ทีนี้ฝั่งขวาสวิตช์ off run
ออฟรัน
มีมานะสวิตช์ off run แล้วก็ตัว อันนี้เป็นไฟ
ฉุกเฉินทัศศาสตร์ครับเวลารถมีปัญหาก็จอดข้างทางเนี่ย
hazard นะครับ อืม
ให้เปิดไฟตัวนี้นะครับแต่ถ้าถ้าวิสัยอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ครับ
เปิดตรงนี้เอานะครับนี่ไปเปิดตอนสี่แยกไม่เอา
อืม ครับ
แล้วก็ปุ่มสตาร์ทเครื่องนี่แบบนี้นะครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายเราค่อยให้ฟังเสียงท่อเต็มๆนะแต่ผมยังแอบเห็นอีกจุดหนึ่งพี่เดฟ
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเค ครับผม
ในส่วนของตัวเบรกก้านเบรกตรงนี้ยังมีสามารถปรับระดับได้ด้วย
อ่า ได้ถึงสี่ระดับ
อ่าตรงนี้มีมาให้นะครับ
ตามความต้องการครับใช่
ไม่ต้องไปแต่งเสริมอะไรก็คือมีมาให้เลย
นะครับ เลือกเอาได้ว่าชอบสั้นหรือน้อยหรือยาวหรืออะไรอย่างนี้ปรับเอานะครับ
ครับ อืม แล้วก็ถัดขึ้นมาดีกว่า ตัวชิ้นกระจกที่เด่นๆตรงนี้เลย
กระจก โครเมียมนะครับ
เป็นสีโครเมียมชิ้นแบบว่าใหญ่เลยอ่ะ ค่อนข้างใหญ่
มันเพิ่มความหรูหราแล้วก็ให้ทัศนะการมองเห็นในทัศนวิสัยเนี่ยด้านหลังเป็นอย่างดีครับ
ครับ อือฮึแต่ก็อย่างที่บอก ถ้าใครชอบไม่ชอบแล้วแต่ ใครไม่ชอบสามารถไปปรับเปลี่ยน
ก็ไปปรับเอา modify เอาไปแต่งเอา
จะเป็น ปลายแฮนด์ให้ดูเป็นเลเซอร์เล็กๆก็ได้
ไปห้อยล่างอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ
อ่า ตรงนี้นะครับประมาณนี้ตัว handlebar ก็อย่างที่บอกแล้วว่า พอนั่งไปแล้ว การจับเนี่ยจะเป็นทรงแบบหลังตรง
ใช่
ขี่ก็คือขี่ไกลๆ มันก็คือไม่
เราไม่ต้องก้มหลังมากนักมันก็ไม่เมื่อยครับสบายนะครับ
มาไม่ต้องก้มเยอะเกินไป นะ แล้วก็อย่างอื่นครับพี่เดฟเราว่ากันในส่วนของล้อดีกว่า
อ่าล้อได้ครับ
ที่มันเด่นชัดตรงเนี้ยล้อ
ล้อจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหน้าและหลังนะครับล้อหน้าจะเป็นขอบสิบเก้านิ้ว
ครับ อือฮึ
ล้อหลังจะเป็นขอบสิบแปดนิ้วครับ
อือฮึ
เป็นอลูมิเนียมสีเงินนะครับ
ตัว ก็แน่นอนความคลาสสิกแบบนี้มันก็ต้องมากับล้อที่เป็นซี่ลวดแบบนี้นะ
ล้อซี่ลวดใช่
โอ้
ยางบ้างดีกว่าครับ
ครับ ยางที่ให้มาเป็นไงพี่
ยาง ด้านหน้าจะเป็นขนาดร้อยทับเก้าสิบขอบสิบเก้านะครับ
ครับผม อืม
ส่วนยางหลังเนี่ยจะเป็นร้อยสามสิบทับเก้าสิบขอบสิบแปดเล็กหน่อยเพื่อให้หน้าสูงหลังต่ำนิดนึงตามสไตล์เขานะครับ
ครับ อืมผมดูตัวดอกยางเนี่ยมันไม่เชิงเป็นยางทางเรียบซะทีเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เดฟ
ครับ ใช่ครับ
มันก็ดูเป็นยางแบบตัวดอกมันก็ลึกเหมือนกันนะตัวนี้
อ่าให้เป็นบ้างนิดนึงเพื่อแบบ
เป็นบ้างนิดนึง
อาจจะลุยบ้างขำๆลุยแบบไม่ต้องลุยมาก
อ่า
ลุยได้ครับ
เป็น ทางฝุ่นบางๆก็
กึ่งๆนิดนึงไปได้ไปได้ครับ
ลงไปได้นะ แต่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นทางเรียบที่จะเล่นโค้งความเร็วสูงอาจจะยังไม่ตอบสืนองถึงขั้นนั้น
อ มอาจจะไม่ใช่ใช่ใช่อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนนิดนึงระบบเบรกดีกว่าครับ
นะสำหรับตัวนี้ เอ่อ อ่า ระบบเบรกซึ่งแน่นอนแหละ จานหน้าผมเห็นเลยใหญ่นะพี่
อ๋อเดี๋ยวอธิบายฟัง
อ่า อันนี้เขาให้อะไรมายังไงบ้างพี่ระบบเบรก
ดิสเบรกก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ
ครับ
ด้านหน้าจะเป็นจานดิสเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายในขนาดสามร้อยมิลนะครับโตนิดนึงคาลิเปอร์ก็ลูกสูบคู่พร้อมระบบ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เอ บี เอส
อืม
ทำงานสอง channel คือสองทิศทางแหละ
ครับ
ด้านหลังก็ เอ บี เอส เช่นเดียวกันครับผมดิสเบรกนะครับขนาดสองร้ร้อยสี่สิบ
อ๋อ
มิลความโตจานอะ
ก็ถือว่าโดยรวมระบบเบรกนี่ให้มาดีนะ
มั่นใจเลยแหละครับ
ก็คือจานใหญ่
เหลือเหลือ
มีเอ บี เอส หน้าหลังให้มาในรถคันนี้ให้มาระดับนี้ก็
เหลือเหลือครับเหลือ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  ถือว่าเหลือใช่ครับ
ถือว่าโอเคนะพี่เดฟ ถัดมาอย่างอื่นมีอะไรเสริมไหมครับพี่เดฟ
อยากให้ดูท่อครับผม
อ่า
ซึ่งตัวนี้ท่อไอเสียได้รับคำแนะนำจากบริษัทว่าสเปคของประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นท่อสเตนเลสทั้งใบ
ครับ
นะครับสีสเตนเลสเนี่ย
ครับผม อืม
แต่สำหรับต่างประเทศหรือตลาดประเทศอื่นเนี่ยจะเป็นท่อเหล็กนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อนี่ถือว่าพิเศษสำหรับประเทศไทยป่ะ
พิเศษใช่ครับ พิเศษโดยเฉพาะเลย
อืม นะฮะอ่ะไหนๆเราพูดเรื่องท่อแล้วพี่เดฟ
ครับผม
ขอฟังเสียงทั้งหน่อยดีกว่านะเดี๋ยวผมผมลองสตาร์ทดู
เอาเชิญครับ กด off run ก่อนครับผม
ปั๊บอืม
อืม
อันนี้ก็รอบเดินเบา
ใช่เดินเบา
รอบเดินเบาประมาณนี้นะ
นี่เติบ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 
จะลอง อ่าลองเบิ้ลนิดๆนะพี่
ได้ครับ
อ๋อ มันดูทุ้มๆหล่อๆนะ
ครับผม
ไม่ได้แบบแผดแบบว่าแบบหนวกหูอะไร
เพราะว่าตามสไตล์คอนเซ็ปต์เขาต้องการแบบนี้ของรถแบบนี้นะครับเพื่อขี่นุ่มๆ
นะพี่ ครับ
ขี่หล่อๆขี่เท่ๆขี่ให้คนมองหรือว่าให้แบบสาวมองอะว่างั้นเถอะ
อืม อืม
เราไม่ได้เน้นความเร็วมากนักนะครับ
คือแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ได้เงียบเกินไปด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ไม่ดังจนเกินไป
ขี่มา อ่ามันก็ยังมีเสียงทุ้มๆปุ๊บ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 
เพราะว่าที่สำคัญคือต้องผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโรโฟร์ด้วยครับ
ครับผม
ตัวนี้ผ่านนะครับ
มาต่อกันที่เรื่องระบบกันสะเทือนดีกว่าพี่เดฟตัวนี้ให้มายังไงบ้างหน้าและหลังพี่
ครับผม ก็เป็นช็อคอัพหน้าแบบ telescopic นะครับ ขนาดความโตแกนเนี่ยแกนใหญ่
ครับ อืม
สี่สิบเอ็ด มิลแหละ ใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
ครับ
ใหญ่ดีนะครับ
อืม
ด้านหลังจะเป็นช็อคอัพคู่ครับ
ครับ
แบบสปริงสีดำเนี่ยพร้อม sub tank ครับ
อืม
แล้วก็ทำงานร่วมกับ swing arm แบบเหลี่ยมสีดำ
ครับผม
ดูดซับแรงค่อนข้างดี absorb แรงค่อนข้างดีครับ
อืม อืม
ไว้ใจได้นะครับ
เอ่อจริงๆอ่ะ character ของ Benelli หลายๆรุ่นตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบหรือคันรุ่นใหญ่ก็ตาม
อ่าอ่าอ่า
ตัวแกนโช้คหน้าเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะพี่โช้คหน้าเขาจะค่อนข้างขนาดใหญ่
ใช่ครับ เขาจะให้มาค่อนข้างเผื่อไว้นะเท่าที่ดูนะครับถือว่าดีนะ
ครับ อือฮึ
ช็อคอัพหน้าค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ซับแรงค่อนข้างดีครับทำให้เราแบบเราไม่ต้องแบบเกรงอะไรมากนะขี่สบายๆเลย
ครับ อือฮึ
ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ
ครับผม
มันช่วยเสริมให้ด้านหน้าเนี่ยมีความนุ่มนวลยิ่งขึ้น
อืม
ทำให้ขี่รู้สึกเพลินรู้สึกแบบประทับใจ
อือฮึ
ไม่แบบไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องแบบอะไรระวังมากมายครับขี่ได้สนุกสนุกเลย
ครับ แน่นอนแหละรถแบบนี้เป็นแนวคลาสสิก
ครับ
คือคนที่มองรถแบบนี้ไปเป็นเจ้าของเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาแบบ feeling เหมือน racing อยู่แล้วนะตัวนี้ขี่หล่อๆขี่ชิลๆท่องเที่ยวใช้งานในเมืองก็ได้
โอ้ ครับขี่เท่ๆครับ เรียบหรูดูสบาย
นะพี่เดฟโอเคแล้วทีนี้ช่วงท้ายดีกว่าเมื่อกี้เราข้ามช่วงท้ายไป
นะครับ อ่าช่วงท้าย ครับ
ไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็นไงพี่ดูผมดูแล้วมันก็รับกับไฟหน้าดีนะ
มันก็สไตล์คลาสสิกรับกับด้านหน้าอย่างที่ปุ้ยบอกจริงๆครับเพราะว่ารถแนวนี้ไฟท้ายก็ต้องแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ครับผม
จะไปซิ่งอะไรมากมายก็คงไม่ใช่แล้วล่ะนะครับ
ก็จะเป็นไฟท้ายดวงกลมๆไม่ใหญ่มากแล้วก็จะเป็นโครเมียม
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบแยกส่วน
นะ ตัวชิ้นส่วน ครับ
ซ้ายขวาแบบด้านหน้าเหมือนกัน
อืม
ช่วยให้มองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เวลาจะจะเลี้ยว
นะครับผมโดยรวมนะพี่ อัตราเร่ง feeling นะพี่ขี่มาในเมืองแล้วก็ระยะทางเดินทางมาเนี่ยเป็นไงบ้างพี่
ครับผม ถือว่าตอบโจทย์ค่อนข้างดีครับสำหรับการใช้งานในเมืองอาจจะมีซอกแซกติดขัดบ้างเพราะว่ารถอาจจะมีน้ำหนักมากไปสำหรับบางคนแต่ผมมองว่าถือว่า
ครับ อ่ะ
ไม่หนักมากครับถือว่ายังพอใช้งานได้แล้วก็เบาแรง
อืม ครับ
เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยเอาขาลงก็ถึงพื้นไม่ต้องแบบเขย่งหรือว่าเต้นบัลเล่มากนักนะครับ
อืม ครับ
ขี่ได้ดี
ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนงี้คือน้ำหนักตัวรถเนี่ยเท่าไหร่นะพี่
สองร้อยห้าโลครับสองศูนย์ห้า
สองร้อยห้าโล นะแน่นอนว่ารถคลาสเนี้ยคลาสใน
นะครับ
segment สี่ร้อยเนี่ย
ครับ
น้ำหนักสองร้อยกว่าโลเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่หนัก
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าถ้าเรามี skill แล้ว
อ่า
คลาสเนี้ยบางทีมันไม่ใช่ entry ไม่ใช่ new entry ที่เข้ามาเข้ามาใช้งานบางคนอาจจะขยับมารุ่นเล็ก
ไม่ใช่ entry แน่นอนครับผม อ่า
เมื่อรถมีน้ำหนักเท่านี้
ครับ
ตอนคุณขี่ออกไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลแล้วแหละ
ครับ
นะแต่ว่า
มันลอยตัวก็เบาแล้วล่ะ
มันจะมีผลก็ตอนเมื่อคุณจะถอยเข้าจอดนะเข็นอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ก็จะเป็นอุปสรรค
เวลาเราจอด เข้าทรงเข้าซองอะไรเงี้ยครับ
นิดหนึ่งด้วยน้ำหนักสองร้อยกว่าโลตรงนี้
นิดนึง แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่นานก็จะชินกับสนุกแล้วก็สนุกกับมันครับ
ครับ อืม
นะครับ
นะ
บอกเลย
แล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่งเองก็ใช้งานในเมืองชีวิตประจำวันเนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้ว
ใช้ได้ครับใช้ได้เดินทางก็ยิ่งได้สบายเลยนะครับ
อ่าเดินทางเนี่ยผมบอกเลยว่าความเร็วความเร็วที่เหมาะสมของคันนี้ก็ร้อยสิบ
ครับ
ร้อยยี่
อ่าร้อยสิบร้อยยี่แหละ
ยืนพื้นนะ top speed มันอาจจะไม่ได้สูงนะ
ประมาณไม่เกินร้อยสามสิบประมาณร้อยสามสิบทำได้ครับทำได้
ร้อยสามสิบต้องมีให้เห็น นะร้อยสามสิบมีให้เห็นแต่ว่า
อ่าใช่
ถ้ามาคาดหวังกับความเร็วที่มันจะสูงกว่านี้
หวือหวาไม่มา
ตัวตัวนี้อาจจะไม่ไม่ใช่จุดตรงนั้นเพราะว่าครับผม
แล้วก็เลทน้ำมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดโลลิตรนะครับ
ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโลลิตร
อ่ายี่สิบแปดลิตรเก้าโลลิตรทำได้
ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็ประหยัดนะ
ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไปครับใช่
ไม่ขี้เหร่ ราคาครับพี่เดฟปิดท้ายนิดนึง
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
นั่นน่ะแน่นอนอันนี้คืออีกจุดเด่นหนึ่งของ Benelli นะในเรื่องของราคาถือว่าเป็นตัวเลือก
ครับผม ไม่แพง
อ่าเป็นตัวเลือกในสำหรับแฟนๆนักเลงมอเตอร์ไซค์แล้วกันว่าอยากได้รถคลาสสิกไซส์กลางนะขี่หล่อๆเสียงท่อทุ้มๆไม่ดังเกินไป
นะครับ ใช่ ครับผมเท่นะ
ดูล้อล้อขนาดใหญ่
ลงตัวด้วยแหละอ่า
ลงตัวตัวนี้ก็ลองดูแล้วกันก็
ครับผม
อย่างที่บอกครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่เรารีวิวไปนะก็ลองลองลองปรับดูว่าคุณโอเคไหมถ้ารับได้กับข้อดีแบบนี้ราคาเท่านี้แล้วก็ข้อเสียที่มีในจุดต่างๆตามนี้
ปะปนกันไปแหละเนาะ ครับ ก็แวะเวียนไปเยี่ยมชมที่
ครับ
โชว์รูมและศูนย์บริการ Benelli ทั่วประเทศครับผม
อือฮึ
มีตั้งหลายศูนย์ทั่วประเทศทุกภูมิภาคแหละมีหมดกรุงเทพก็มีนะครับ
ครับผม ได้เลยครับแล้วก็แน่นอน จริงๆแล้วข้อมูลเจาะลึก
ครับผม
มากกว่านี้ที่เป็นรายละเอียดนะ
ครับ
จะอยู่ในคอลัมน์แกะกล่องลองขี่นิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับพี่เดฟ
ครับเดือนสิงหาคมครับเล่มสามแปดห้า
ครับผม
เดือนสิงหาคมปีหกสามครับผม
อ่ะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมและนอกจากนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์นะครับพี่เดฟนิตยสารในเครือไม่ว่าจะเป็นYANYONTนักเลงรถนักเลงรถกระบะ
ใช่ ครับผม อ่า
สามารถสั่งซื้อได้แล้วทางออนไลน์นะครับทาง
ครับ
ไลน์ แอด YANYONT
ใช่
ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย
แล้วก็ฟรีจัดส่งลงทะเบียนทั่วประเทศครับผม
แน่นอนครับผมนะแล้วก็วันนี้ต้องให้พี่เดฟเดินทางกับ Benelli คันนี้ต่อไปแล้วกัน
<laughs> ครับผม
นะเดี๋ยวก็วันนี้เราต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
ครับผม
ครั้งหน้าแกะกล่องลองขี่จะเป็นรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วย
ต้องรอติดตามฮะว่าจะเป็นรุ่นไหน
นะครับ โอเค
นะครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ